ชาวบ้านร้องให้ตรวจสอบผู้ประกอบการรับซื้อแมงกะพรุนค่ะ วันที่ 21 ตุลาคม 2568 เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดร่วมกับกรมเจ้าท่า สำนักงานประมงอำเภอเมืองประจวบ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดประจวบ สาธารณสุขอำเภอเมือง องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อนอก รวมถึงฝ่ายปกครองอำเภอเมืองและผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 บ้านปากคลองเกียว ตำบลบ่อนอก อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลงพื้นที่ร่วมกันตรวจสอบผู้ประกอบการรับซื้อแมงกะพรุนในพื้นที่ ข้างวัดปากคลองเกียว อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีชาวบ้านจำนวนหนึ่งมาร่วมตรวจสอบด้วย สถานที่ดังกล่าวเป็นเพิงพักอยู่ริมคลองกุยบุรี บริเวณปากคลองเชื่อมต่อกับทะเลอ่าวไทย ริมคลองมีการใช้ไม้ไผ่ทำเป็นโครงขึงด้วยผ้าใบ ใส่น้ำดองแมงกะพรุนเอาไว้ มีคนงานจำนวนหนึ่งกำลังคัดแมงกะพรุนขึ้นจากเรือที่นำมาส่ง และบางส่วนก็ปล่อยน้ำเสียไหลลงมาบนพื้น จนมีกลิ่นเหม็นคาวรุนแรง ทำให้เจ้าหน้าที่และชาวบ้านบางคนทนไม่ไหวถึงกับต้องหาหน้ากากอนามัยใส่ป้องกันกลิ่น เจ้าหน้าที่จึงเข้าพบเจ้าของกิจการชื่อนางวิไลสาหลัง อายุ 56 ปี ซึ่งทราบว่าเมื่อประมาณ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา นางวิไลได้เข้าร่วมกันทำประชาพิจารณ์กับชาวบ้าน เรื่องการใช้สถานที่แห่งนี้รับซื้อแมงกะพรุน แต่ที่ประชุมไม่เห็นด้วยไม่ยินยอมให้สร้าง แต่นางวิไลกลับมาสร้างโดยไม่ฟังมติของชาวบ้านแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่จึงแจ้งให้นางวิไลหยุดดำเนินกิจการทั้งหมด และให้นำแมงกะพรุนทั้งหมดออกจากพื้นที่ จากนั้นให้ทำตามขั้นตอนของกฎหมาย เริ่มตั้งแต่ขออนุญาตประกอบกิจการจากองค์การบริหารส่วนตำบล เจ้าของพื้นที่เสียก่อน และต้องได้รับอนุญาตเท่านั้นจึงจะเปิดกิจการได้ วันนี้ตรวจพบว่ามีการกระทำผิดแล้ว จึงให้นางวิไลไปเสียค่าปรับ และให้ย้ายแมงกะพรุนออกให้หมดภายใน 24 ชั่วโมง ซึ่งนางวิไลได้พยายามต่อรองกับผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้าน ว่าขออยู่เพื่อทำการดองแมงกะพรุนอย่างน้อยอีก 3 วัน แต่ชาวบ้านไม่มีใครยินยอม นายบุญชูจงรักนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อนอกกล่าวว่า ตนได้รับการร้องเรียนจากผู้ใหญ่บ้านว่ามีการสร้างโรงรับซื้อแมงกะพรุนโดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งๆที่มีการทำประชาพิจารณ์แล้ว มีมติว่าไม่ให้สร้าง แต่ผู้ประกอบการยังเข้ามาสร้าง จนชาวบ้านต้องไปร้องเรียนดังกล่าว วันนี้จึงได้ประสานกับหลายหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบพบว่าเพียงแค่ 2 วันก็มีกลิ่นเหม็นรุนแรงขนาดนี้แล้ว จึงได้ให้นิติกรทำการบันทึกข้อตกลงกับนางวิไลว่า ให้เวลาจนถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้หรือ 24 ชั่วโมง ในการขนย้ายแมงกะพรุนออกจากพื้นที่ นางวิไลสาหลังผู้ประกอบการรับซื้อแมงกะพรุนกล่าวว่า ทำอาชีพนี้มา 30 ปีแล้ว มีที่นี่ที่เดียวที่เป็นแบบนี้ รู้สึกเสียใจที่เป็นคนนำเงินมาเข้าหมู่บ้าน ทำให้หมู่บ้านมีเงินสะพัดขึ้น ทำไมไม่ต้อนรับ แต่ฝั่งตรงข้ามทำไมถึงทำได้3แพ ซึ่งในเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้สอบถามไปยังฝ่ายปกครองอำเภอกุยบุรี ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่3แพที่นางวิไลกล่าวถึง และพื้นที่ดังกล่าวอยู่อีกฝั่งคลอง เป็นพื้นที่รับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลกุยเหนือ ซึ่งถูกระงับการรับซื้อไปก่อนหน้านี้ 1 สัปดาห์แล้ว
ได้รับการร้องเรียนจากผู้ใหญ่บ้าน หมู่หนึ่งปากคลองเกี้ยวนะครับได้ไป แจ้งที่อบต.ว่า มีการสร้างโรงกระผุนโดยไม่รับอนุญาต เพียงว่าจะได้รับผลกระทบ ส่งกลิ่น เหม็นแล้วก็ เนื่องจากชาวบ้านได้คัดค้านในที่ประชุม ประชาคมหมู่บ้านเลยว่าไม่ให้สร้างนะครับ เลยก็เมื่อวานก็แนะนำให้ท่านผู้ใหญ่ไป ที่อำเภอรายงานผู้บังคับบัญชาศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอเมืองนะครับแล้วก็วันนี้ก็เลยได้รับการประสานมา จากหลายหน่วยงานด้วยกันเข้ามาร่วมตรวจสอบสถานที่สร้าง
แล้วมาพบเห็นสถานที่นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ
ลง ก็มาพบเห็นก็ ตรงกับที่ชาวบ้านว่าเพราะมันมีกลิ่นเหม็นมาก แสบจมูกแล้วก็ เขาไม่ได้ขออนุญาตจากอบต.จากหน่วยงานโดยมาทำโดยพลการ ซึ่งเกรงว่าจะถ้าคืน ไม่รีบเข้ามาตรวจสอบจะส่งผลกระทบต่อชาวบ้านชุมชนใกล้เคียงครับ
เห็นว่า
ก็มีข้อตกลงที่ชาวบ้านนำเสนอว่า ให้รื้อถอนแล้วก็ยุติการซื้อภายใน 24 ชั่วโมงคือ เส้นตายคือเที่ยงวันพรุ่งนี้ให้คนย้าย อุปกรณ์แล้วก็ ไปที่อื่น <laughs> ออกจากพื้นที่ครับ โดยได้ตอนนี้ก็ได้กำลังทำบันทึก ข้อตกลงกับนิติกรของอบต.อยู่ครับ
เราทำอาชีพนี้มา30 ปีแล้วลูก เนี่ยที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยที่เจอเรื่องแบบนี้ลูก นั่นเลยนั่นเลยเราก็ชินนะเมื่อเขาแม่ทำเราก็ไม่ทำแต่ว่าเราเสียใจที่ว่าเราพาตังมาเข้าหมู่บ้านทำไมเขาไม่ต้อนรับ นั่นเลย เพราะว่าเข้าหมู่บ้านไหนแล้วค่าใช้จ่ายซื้อปงซื้อปลาซื้อไก่ซื้อนู่นซื้อนี่ใช่ไหมของสารพัดประโยชน์ คนนี้วันหนึ่งเราซื้อกระพุนวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า100,000 บาท นั่นเลยแล้วฝั่งด้านนู้นก็ทำได้3 แพ แล้วฝั่งเราด้านนี้ทำไมทำไม่ได้ เพราะตรงนี้ไม่มีคนเรือลูก ไม่มีคนเรือ คนเรือมันอยู่ฝั่งหมู่3ตรงนี้หมู่1ทีนี้ไม่มีคนเรือคนเรือที่บ่อนอกก็มาขายเราคนเรือที่หมู่3ก็มาขายเราพอคนเรือที่นู่นก็ซื้อไม่พอหรอกเพราะแมงกะพรุนเวลามันขึ้นแล้วมันขึ้นเยอะมันขึ้นพร้อมกัน นั่นแหละแต่มันไปตามฤดูกาลวันนี้มันขึ้นตรงนี้แต่พรุ่งนี้มันไปอยู่ที่อ่าวน้อยนู่นแล้วลูกอ๋อที่อ่าวน้อยอยู่ประมาณสัก10 วันนู่นมันย้ายไปอยู่มองไร่แล้วอย่างนั้นเลย เราก็ย้ายตามไปทั่วประเทศไทยลูกไม่เคยได้อยู่บ้าน